ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช้านี้ขอเสนอ สื่อเผยหลายทีมรวมถึงเกรานะ โดยคาเบียลเกราสอแววจะย้ายออกจากด้านของบาเลนเซียในช่วงซัมเมอร์นี้ เพียงแต่ว่ามิดฟิลด์ไว้สิบรายนี้จะลงเอยกับทีมใดในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น ซึ่งเดียริโออาร์สมีการรายงานข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าคาเบียนเกรามิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีของทางด้านของบาเลนเซียกำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสร แต่มีเฉพาะจิโรนาเท่านั้น ที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อนักเตะกับทีมค้างคาวอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยบาเลนเซียจำเป็นจะต้องทำงานทำเงินจากการขายนักเตะในช่วงหน้าร้อนนี้ เพื่อที่จะปรับดุลบัญชีให้สอดคล้องกับกฎ Financial Fair Play ของบราซิกาโดยมีชื่อของเกราเป็นหนึ่งในแข้งค้างคาวที่อยู่ในตลาดนักเตะหลังมิดฟิลด์ไว้เชเปรายนี้ทำผลงานเด่นในฤดูกาลที่แล้วจนเตะตาหลายสโมสรในครั้งนี้ โดยเกราเนี่ยเคยได้รับความสนใจจากทางด้านของฝั่งแมนยูและก็ทางฝั่งของด้านของนิวคาสเซิลแต่ว่าไม่มีความเคลื่อนไหวจากสองสโมสรก่อนที่ทางด้านของบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดจิโรนาและก็นาโปลีจะแสดงความสนใจนักเตะเช่นเดียวกันแต่ว่ามีเฉพาะจิโรนาเท่านั้นที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการถึงบาเลนเซีย เพื่อที่จะพยายามจะเซ็นสัญญากับหน้าของมิดฟิลด์ไว้เสร็จปีรายนี้ด้วยมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ล้านยูโร อย่างไรก็ตามทีมค้างคาวปฏิเสธข้อเสนอจากด้านของฝั่งจิโรนาขณะที่บาร์เซโลนากับทางด้านของนาโปลีนั้นยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอใดๆรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจับตามองสถานการณ์ในครั้งนี้อยู่เช่นเดียวกันส่วนทางฝั่งทางด้านของเรอัลโซซิดัดนั้นกำลังรอการตัดสินใจของมิเกลเกบริโนเพื่อจะนำค่าตัวของมิดฟิลด์ไวส์เปรายนี้หรือราวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรมาเซ็นสัญญากับทางด้านของเกราโดยบาเลนเซียต้องการค่าตอบแทนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรเนื่องจากว่าทีมค้างคาวต้องแบ่งค่าตัวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ทางด้านของฝั่งบียาเรอันตอนดึงนักเตะมาจากด้านของทีมเยาวชนจากทางด้านของเรือดำน้ำสีเหลืองในช่วงปี สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้กันด้วยนะโอ้โหเป็นว่างานนี้เด็กคนนี้เขาเรียกว่าเด็กมหัศจรรย์นะฮะน่าสนใจไม่น้อยก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าใครจะได้ไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟูแล่มหวนล่าตัวแม็กโชเมเนอีกคำหนึ่งคำรบนะ โดยการนี้ทางด้านของฟูแล่มเตรียมจะกลับไปล่าตัวสกอตแม็กโชเมเตอีกครั้งนะฮะหลังดำเนินการในการคว้าตัวเอมิลสมิธโรร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีการรายงานข่าวเลยนะว่าฟูแล่มเองนั้นตกลงไปที่อาร์เซนอลในการที่จะคว้าตัวเอมิลสมิธโร ร่วมด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ โดยเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการจัดรายการอย่างละเอียด และก็การตรวจร่างกายของนักเตะในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น ครั้นั้นสกายสปอร์ตเสริมได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเจ้าสัวน้อย พร้อมดำเนินการดึงผู้เล่นหน้าใหม่อีกหนึ่งรายทันที เมื่อมีการคว้าตัวสมิธโรสำเร็จอย่างเป็นทางการ โดยสโมสรของลอนดอนจะกลับไปล่าตัวแม็กโทมิเนกันอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวเลยนะว่าฟูแล่มกับเวสต์แฮมเนี่ยพยายามติดต่อซื้อกองกลางชาวสกอตแลนด์ แต่ข้อเสนอยังไม่ถูกใจปีศาจแดงสักเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามสกายเชื่อว่าฟูแล่มนั้นพร้อมจะปรับปรุงข้อเสนอของตนเอง และก็เตรียมส่งไปให้กับด้านของฝั่งแมนยูพิจารณาหลังจากที่ดำเนินการเรื่องของการคว้าตัวสมิธโรแล้วเสร็จสิ้นไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ ฝั่งแม็กโทมิเนกลับมามีข่าวในการย้ายทีมกันอีกครั้ง โดยสื่อเชื่อว่าแมนยูนั้นไม่ปิดโอกาสในการขายกองกลางลูกหม้อออกจากหน้าของทีมได้ในราคาที่เหมาะสม นอกจากนั้นผีแดงมีข่าวกับกองกลางรายใหม่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งกรณีของมอนติเอล อูกาสเต้ และก็มาตินชูบีแมนดี้ หรือแม้แต่ทางด้านของโซฟิยานอัฟราบัชที่ยังไม่ปิดประตูหวนกลับมาทำงานร่วมกันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้กันอีกหนึ่งคำรบนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะได้ขายออกตอนไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนๆแมนยูกรี๊ดสลบเลยนะ บอร์ดผีตัดใจยอมขายขาดทุนแอนโทนีออกจากทางทีมซะ โดยสื่อลูกหม้อของแมนยูได้เปิดเผยตัดสินใจขายแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลออกจากหน้าของทีมจากช่วงซัมเมอร์นี้แล้วแม้จะต้องยอมขายขาดทุนยับเยินนะฮะเพื่อจะนำเงินกลับมาเสริมทัพเพิ่มเติมก็ตามทีโดยทีมทอล์กรายงานข่าวเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม โดยอ้างถึงข้อมูลจากแหล่งข่าวบอกว่าแดนนี่ เอชเวิร์ธผู้อำนวยการนะฮะกีฬาของแมนยูตัดสินใจขายแอนโทนีคนนี้ก่อนพ้นเส้นตายตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ในครั้งที่แล้วแม้จะรู้ดีว่าต้องขาดทุนเนื่องจากว่าผีแดงเนี่ยต้องการจะเสริมทัพอีกหลายตำแหน่งถึงขนาดนี้ผีแดงถูกลือกับด้านของมาติเอล อูกาเจกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของทีม ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็นุชชาอีมาซารุยแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกรวมทั้งสตาร์ดังอีกหลายรายจึงทำให้พวกเขาเนี่ยยินดีที่จะรับเงินก้อนเล็กตอบแทนจากการกลับมาขายแอนโทนีหลังจากที่สโมสรควักกระเป๋าสูงถึง แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือราว สามพันแปดสิบเจ็ด ล้านบาทดึงเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วง สอง ปีก่อนในครั้งนี้นั่นเองนะอย่างไรก็ตามถึงขนาดนี้ค่าตัวของสตาร์แซมบ้ารายนี้ตกลงควบห้าบเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และเนื่องจากว่านักเตะคนโปรดของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชยิงประตูให้กับทางด้านของผีแดงได้เพียงแค่ สิบเอ็ด เม็ดจากการลงสนาม แปดสิบสอง นัด โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมนะว่าแมนแมนยูจะยอมขายขาดทุนป่นปี้ แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาทีมมาคว้าตัวดาวเตะวัยสิบปีรายนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขานั้นมีค่าแรงสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์หรือราวประมาณ เก้าจุดสี่ ล้านบาท และก็มีสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยมีออปชั่นต่อสัญญาได้อีก หนึ่ง ปีนะฮะ จึงทำให้เขานั้นไม่หวังที่จะอำลาโลงละครในความฝันในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก มีการเปิดเผยนะว่าเบซิตัสสนใจดึงแอนโทนีไปร่วมทีม แต่ว่าติดขัดนะฮะตับปัญหาการจ่ายค่าแรงก้อนโต จะทำให้ลีกซาอุดิอาระเบีย น่าจะเป็นทางออกที่เป็นไปได้มากที่สุดแล้วสำหรับอดีตปีกทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แต่ทีมแต่ถึงขนาดนั้นก็ยังคงไม่มีการทีมจากทางด้านของโปรลีกให้ความสนใจในตัวเขาสักเท่าไหร่นักในเวลานี้นะฮะเป็นว่างานนี้ขายออกไปยอมขาดทุน แต่ว่าใครจะมาสอยแอนโทนีไปอันนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ และยังไงตราหมีสนใจดึงอับราบัชเติมแดนกลางนะ โดยแอตเลติโกมาดริดนะฮะให้ความสนใจในตัวของโซฟิยานอับราบัชกองกลางฟิออเรนติน่าหวังจะดึงมาร่วมทีมในราคาที่เรียกว่าไม่ค่อยแพงนัก โดยอับราบัชเนี่ยย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของแมนยูด้วยสัญญายืมตัวจากทางด้านของฟิออเรนติน่าได้ลงสนามทั้งสิ้น สามสิบ นัด ช่วยทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครอง ทว่าปีศาจแดงเองนั้นตัดสินใจไม่ใช้เงื่อนไขในการซื้อขาด โดยกองกลางทีมชาติโมร็อกโกมีคิวต้องเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทางด้านของทัพนิโอราแต่ว่าอนาคตยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นให้กับทางทีมใดในฤดูกาลหน้า ขณะที่สัญญาปัจจุบันเหลือเพียงแค่ปีเดียวในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น ซึ่งงานนี้เลเดโบนะฮะสื่อในสเปนรายงานข่าวเลยนะว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเองนั้น สนใจในตัวกองกลางวัยสิบปีรายนี้ และคาดหวังว่าจะดึงมาร่วมทีมในราคาที่ไม่แพง เพราะที่จะใกล้หมดสัญญาแล้ว แต่ในตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่ออย่างเป็นทางการกับทางด้านของฟิออเรนติน่าในครั้งนี้นะ นอกจากทางด้านของอับราบัชแล้วตาราหมียังสนใจเบรออนโกริกากองกลางทีมชาติเยอรมนีของบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะโซวิยานไปอย่างแน่นอนในครั้งนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแฟนผีต้องฟังเมนูเปิดเผยเบื้องหลังสำคัญทำฟอร์มแรงกับทางด้านของแมนยูและก็ทีมชาติอังกฤษนะโดยกันนี้คอบบี้เมนูออกมาเปิดเผยเบื้องหลังสำคัญนะฮะที่ทำให้สามารถที่จะระเบิดฟอร์มเทพกับแมนยูพาพร้อมพาทีมชาติอังกฤษทะลุเข้าไปถึงยูโร สองพัน ยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ โดยเดอะทางด้านของยูไนเต็ดสแตนนะฮะหนึ่งใน community แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก ออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของคอบบี้เมนู ดาวเตะปีศาจแดง และก็ทีมชาติอังกฤษที่กำลังพักร้อนอยู่ในเมืองลอสแอนเจลิสมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเมนูได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยก้าวมาถึงระดับนี้ไว้ว่าไม่มีทางที่ผมจะมาอยู่ในจุดๆนี้ได้เลยนะ หากไม่มีครอบครัวคอยสนับสนุนผมอยู่ข้างๆ การได้ลงเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย โดยไม่มีพวกเขาคอยให้กำลังใจจากมวลอัฒจันทร์เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม จนไม่สามารถจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ฉะนั้นเมนูก็ยืนยันแล้วว่าเขาจะไม่เปลี่ยนทัศนคติ และขอให้คนที่เป็นถ่อมตัวแบบนี้ไว้ดังนี้ พอถึงจุดหนึ่งนักเตะบางคนอาจจะวางตัวเปลี่ยนไป แต่ผมมั่นใจว่าผมเนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอน เพราะผมมีคนรอบตัวที่ยอดเยี่ยม อย่างพี่ชายของผมคอยให้กำลังใจอยู่ข้างตลอดเวลาในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ